สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายที่นิสสัน Ch.Erawan สาขาศาลายาค่ะ โชว์รูมดีเด่นแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะนัดมาแจ้งโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าทุกๆกลุ่มนะคะ ทุกๆอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่านิสสันนะคะ หรือว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ ลูกค้าข้าราชการหรือลูกค้ารัฐวิสาหกิจนะคะ วันนี้นะคะนัดมาจัดโปรดาวเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ หรือว่าลูกค้าอยากจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามารถทักมาหานัดสอบถามกับนัดก่อนก็ได้ค่ะ หรือลูกค้าที่อยากจะเข้ามาทดลองขับก่อน สามารถทักหานัดได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม หก หนึ่ง หก ห้า สอง เก้า ค่ะ อย่าลืมทักมาหานัดกันเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นัดพาชมรอบคันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ